เสียงหมาหอนโหยหวนดังประสานกันทั่วทุ่งนากลางคืนเดือนมืด หมู่บ้านเล็ก ๆ ทางภาคเหนือเมื่อร้อยกว่าปีก่อน ยังไม่มีไฟฟ้า ผู้คนพึ่งตะเกียงไส้ผ้าและคบไฟส่องทาง บ้านแต่ละหลังปิดประตูเงียบตั้งแต่หัวค่ำ ไม่มีใครอยากออกมาเดินยามค่ำ เพราะเล่าลือกันว่ามีผีตายโหงวนเวียนอยู่แถวป่าช้า ป่าช้าหลังวัดเก่า คือที่ฝังศพคนยากจนและศพไร้ญาติ ศาลาเผาศพก็ผุพัง ไม่มีใครดูแล ศพใหม่ ๆ มักถูกฝังกลบเพียงตื้น ๆ บางร่างยังขึ้นอืดอยู่ในหลุมตื้น ร่างกายขาวซีดชูขึ้นมาเหนือดิน สร้างความหวาดกลัวแก่ทุกคนที่เดินผ่าน คืนหนึ่ง มีหญิงสาวตายท้องกลม ถูกฝังอย่างลวก ๆ เพราะครอบครัวยากไร้ ไม่ทันได้ทำพิธีส่งวิญญาณ เธอตายอย่างทรมาน จิตใจเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น และนั่นคือจุดเริ่มตำนานเฮี้ยน เล่ากันว่า หากเอาไฟสุมปากศพหญิงตายโหง จะมีน้ำมันสีดำเหนียวไหลออกมา เรียกว่าน้ำมันปากผี ของขลังชั้นสูงที่หมอผีและผู้หลงไสยศาสตร์ต่างหมายปอง แต่ไม่มีใครกล้าลอง เพราะรู้ดีว่ามันแลกมาด้วยชีวิต และในคืนเดือนดับเช่นนั้นเอง เสียงฝีเท้ากลุ่มหนึ่งก็ดังขึ้นกลางป่าช้า เสียงหัวเราะเบา ๆ ของหมอผีผู้โลภดังแทรกมากับเสียงไฟคบที่แตกเปรี้ย คืนนี้จะมีใครบางคนได้ของดี แต่ก็นั่นแหละ มันคือการปลุกความตายให้ลุกขึ้นมาอีกครั้ง